เรื่องใครอยู่ในห้องซอยสิบเจ็ด เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบ เราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่สอง หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอยสาม เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลาสองสามทุ่มเป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปซอยที่สิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่า มันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่สิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่สิบเก้าเลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก เราปั่นไปซอยที่สิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ขึ้นเต็มซอย ใบไม้หล่นเต็มถนนในซอย และบริเวณหน้าบ้านแต่ละห้อง มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้น เราก็เปลี่ยนมาปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำ เข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนั้นขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้นเพื่อนเราทักมา บอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้ว เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกไป เรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ ห้าถึงเจ็ด คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าคนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ กล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำ แล้วเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้เลยถามเอา รูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดู ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสานมาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างที่ไหนสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ดอยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ และตอนนั้นเธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกแฟนว่าท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักพัก เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปสามเดือนก่อนหน้าเราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่ น่าจะห้าโมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปังปังปัง เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้องเดินไปมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอน คืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้มาเข้าฝันสิ บอกหวยด้วย แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป ปรากฏว่าคืนนั้นเราฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง เราได้ยินเสียงกล็อกแกลกที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไป เราได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่หรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า เราโทรให้น้องซื้อหวยให้ ซื้อขำๆห้าบาท เพราะปกติเราเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นหวยอยู่แล้ว พอวันหวยออก ปรากฏว่าถูกสองตัวตรงเลย เราจึงโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนก็ทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆ หน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเราก็อยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลงเพราะมีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้านยายถามเราว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำๆมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายก็พาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่าและเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่า โยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด ป่วยบ่อยใช่ไหม เราตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวัน ไม่งั้นตาย พาหลานไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด ภายในวันเดียวต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามาตากับยายพาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย เรากลับไปทำงานและอยู่ที่ห้องนั้นต่อจนครบหกเดือน แล้วเราก็ย้ายไปทำงานกับเพื่อนที่กรุงเทพ เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้แต่งขึ้นมาค่ะ